มินนี่ครับพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยได้มาเจอแฟนๆชาวไทยของเรา
ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้กลับมาเมืองไทยอีกแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เพิ่งได้มาเอ่องานเปิดตัว Oppo เมื่อไม่นานมานี้แล้ววันนี้ก็ได้มาเหมือน meet กับแฟนๆ Neverland ที่ไทยอีกนะคะก็ดีใจมากๆแล้วก็อยากขอบคุณ Neverland ทุกคนนะคะที่เอามาหามินนี่อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรสละเวลามาร่วมสนุกกันในวันนี้ค่ะ
วันนี้เห็นมีแบบทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆด้วย
มีเกมเล่นหลายเกมมากๆนะคะ แต่ก็ประทับใจมากเพราะว่า Neverland เนี่ยเล่นเกมเก่งมาก เกมค่อนข้างยาก แบบมีทายเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกวันนี้ก็แบบทายไม่ถูกแต่ว่า Neverland ทายถูกนะคะก็ประทับใจมาก
แต่ว่าวันนี้เราได้แบบได้ใกล้ชิดกับชาวเนเธอร์แลนด์แบบใกล้ๆกันด้วยใช่ไหมแบบว่า
ค่ะ ก็ความจริงดีใจค่ะเพราะว่ารู้สึกหลังๆมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับ Neverland ที่ไทยมากขึ้น มีโอกาสได้กลับมาเจอแฟนๆบ่อยขึ้นนะคะรู้สึกว่าเออแบบว่าหายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีโอกาสกลับมาหา Neverland ที่ไทยบ่อยๆ
แล้วก็พูดถึง
Oppo
Oppo
Oppo วันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาเป็นในฐานะ เอ ไอ Flash Girl นะคะ Oppo Reno สิบสี่ Series ห้าจี นั่นเองค่ะ ก็คือเออวันนี้ก็มาเออเขาเรียกอะไรอ่ะ โชว์ โชว์
ชุด
ฟังก์ชัน
ฟังก์ชันต่าง
ฟังก์ชันต่าง
โชว์ฟังก์ชันต่างๆของน้อง Oppo นะคะ ก็คือถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปนะคะว่าถ่ายรูปที่มืดหรือว่าที่ที่ไม่มีแสงเลยเนี่ยน้องเขามี เอ ไอ เอ ไอ Flash Technology ที่สามารถเอ่อทำให้เราสวยแล้วก็แบบว่าเหมือนเขาเรียกแต่งรูปให้เสร็จเลยเลย
ๆ ในบรรดาทุกแบบฟังก์ชันมินนี่ชอบแบบอะไรมากที่สุดคะใน Oppo แบบ
ชอบเออชอบเป็น portrait แล้วก็เปิด flash ค่ะ เป็น portrait แล้วก็เปิดน้อง เอ ไอ Flash เนี่ยก็คือถ่ายแล้วก็สวยเลยเพราะว่ารูปที่เมื่อกี้โชว์บนจอก็คือว่า
อ๋อ
ถ่ายแล้วก็ส่งเลยค่ะไม่ได้แต่งอะไรเลยก็คือน้องเขาแต่งให้เลย
ๆก็คือถ่ายวันนี้เลย
ถ่ายถ่ายเมื่อกี้แล้วก็ส่งให้ก็
ส่ง
ส่งเลย
คือ
เลย
สวยเลย เพราะว่าปกตินี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะเสียเวลาในการแต่งรูปชอบแบบอยากให้หน้าเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแต่งเลย
แต่พอมีเครื่องนี้ก็เหมือนร่นเวลาเลย
มีเครื่องนี้ก็คือประหยัดเวลาบ้างค่ะถ่ายปุ๊บลงได้เลย
แชะเดียวพร้อมฟิน
พอปิดแชร์แล้วก็ลงโซเชียลเลย
ค่ะแล้วก็ฝากหน่อยค่ะฝาก Oppo หน่อย
ค่ะ ก็อยากจะขอฝากน้อง Oppo Reno สิบสี่ Series ห้าจี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าน้องถ่ายรูปสวยแล้วก็ประหยัดเวลาได้แน่นอนนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆ Gen Z ยุคใหม่แน่นอนค่ะ
มินนี่ค่ะ เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ผลงานเรื่องแรก
ใช่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมินนี่กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของมินนี่เลยนะคะ เรื่องเอ่อ fifty First Dates ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่จะได้ร่วมงานกับทาง จี ดี เอช แล้วก็พี่ณเดชน์ด้วยนะคะ ก็เออเหมือนเขาเรียกอะไรด้วยความที่เราก็เป็นแฟนหนัง จี ดี เอช มาตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วรู้สึกว่าโหแบบเป็นความฝันเป็นจริงก็รู้สึก ดีใจมากๆที่ทาง จี ดี เอช เลือกให้หนูมาเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็เรื่องแรกแล้วก็คู่กับพี่ณเดชน์เลยก็ โอ้แบบจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็เป็นแฟนคลับพี่ณเดชน์อยู่แล้วด้วยก็รู้สึกว่าจะต้องสนุกมากๆแน่นอนก็ยังไงอยากให้ฝากทุกคนติดตามรอชม
แล้วที่ไปที่มาของโปรเจกต์นี้มันมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ความจริงก็คุยกันมาสักพักแล้วนะคะแล้วก็เออด้วยความที่เราค่อนหนูเป็นคนแบบว่าเราก็มีตารางงานวงค่อนข้างยุ่งด้วยตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าคิวไม่ตรงจะแบบไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าแต่ว่าทาง จี ดี เอช ก็คือพี่พี่ทีมงานน่ารักมากนะคะก็คือพยายามจัดตารางคิวให้ให้หนูกับพี่ณเดชน์ได้ถ่ายร่วมกันซึ่งกว่าจะจัดตารางคิวได้ค่อนข้างยากมากๆแต่ก็สุดท้ายก็ลงตัวนะคะก็จะเริ่มเปิดกล้องเดือนตุลาคมนี้
ตอนนี้เปิดกล้องไปหรือยังหรือว่า
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเปิดตุลาคมนี้ตอนนี้ก็อยู่ใน process เตรียมงานเตรียมตัวอะไรแบบนี้
ตื่นเต้นไหมคะ มันเป็นแบบรีเมคด้วยนะ
มากค่ะ ตื่นเต้นมากคือหนังเรื่องนี้ความจริงเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะแล้วพอรู้ว่าจะได้เออมาเล่นเรื่องนี้ก็ก็ไปดูเพิ่มอีกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่น่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นหนังที่เรียกว่าอะไรคะคือเป็นหนังในใจของใครหลายๆคนใช่ของใครหลายๆคนเลยแล้วก็ถ้าน้องน้องเออยุคเจนใหม่ที่อาจจะไม่เคยดูเนี่ยก็อาจจะได้ถ้าดูเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เราจะทำเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเออ
หลายๆคน
relate แล้วก็น่าจะสนุกมากขึ้น
แล้วอย่างพี่อย่างพี่ณเดชน์มีการพูดคุยอะไรกันบ้างหรือยังคะ
ได้พูดคุยกันหรือยังตั้งแต่แบบ
พี่ณเดชน์ยังไม่มีโอกาสได้
ยังไม่ได้เจอยังไม่
ยังยังไม่ได้เจอค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เจอเร็วๆนี้ ประมาณนี้ก็ตื่นเต้น
แล้วอย่างนี้เราต้องบินแบบ
เคยดูผลงานอะไรพี่ณเดชน์มาบ้างก่อน
ดูก็บอก
เป็นแฟนตัวยงเลยใช่ไหม
คือก็เหมือนกับที่ทุกคน <laughs> พี่ณเดชน์คือทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคือตอนก่อนหนูไปเกาหลีก็เคยมีโอกาสดูละครพี่ณเดชน์อยู่แล้วแล้วก็พอไปเกาหลีก็เห็นอยู่อย่างไอ้คนหลงนี่ก็ดูแล้วค่ะล่าสุดธี่หยดก็ดูคือแบบว่าเราค่อนข้างเป็นแฟนหนังไทยอยู่แล้วก็ก็ดู ติดต่อมันมาเรื่อยๆ
แล้วอย่างนี้การเตรียมตัวเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับก่อนที่จะเปิดกล้องเนี่ย
ก่อนจะเปิดกล้องตอนนี้ก็พยายาม จะฟิตร่างกาย <laughs> นะคะเพราะว่าเออดูคิวแล้วค่อนข้างที่จะแน่นมากคือต้องบินไปบินมาค่อนข้าง เห็นเห็นคิวแล้วก็คือต้องต้องฟิตร่างกายรู้สึกว่าอาจจะ ก็ไม่ให้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ่ายเหมือนเราเวลาจำกัดเนาะเราก็ต้องช่วงที่ถ่ายได้เราก็ต้องเอาให้เอาให้มันได้อะ ใช่ประมาณนี้
ว่างานเราเยอะอย่างเงี้ยเราแบ่งเวลายังไงบ้างตอนนี้
แบ่งเวลาเหรอคะก็ถ้าแยกร่างได้หนูอยากแยกร่างมากเลยค่ะตอนนี้รู้สึกว่า ก็พยายามเพื่ออะไรใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุดค่ะคืออย่างล่าสุดเนี่ยสมมติว่าก่อนหนูจะทำอะไรอย่างขึ้นเครื่องบินหรือสมมติว่าต้องอ่านบทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูแบบถ้ามีเวลาหนูก็จะแบบคอยทำการบ้านประมาณเนี้ยค่ะใช้เวลาให้คุ้มที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยความที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัด
ไม่เห็นว่าล่าสุดเหมือนเราไปอเมริกามาด้วย
ค่ะก็ล่าสุดเพิ่งกลับมาเมืองไทยนะคะ อยู่หนึ่งคืน
อ่า
แล้วก็บินไปอเมริกาต่อ แล้วก็อยู่ไม่ถึงสองวันนะคะ อยู่อเมริกาประมาณสี่สิบชั่วโมง แล้วก็ ไปเกาหลีต่อ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูเพิ่งถึงเมื่อคืน เดี๋ยวคืนนี้หนูก็ต้องบินกลับไปอีก แล้วก็เดี๋ยวไปญี่ปุ่นต่ออะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า ค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องบินเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าก็ เหมือนเรามันทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรคะ ใช้เวลาได้คุ้มค่าจริงๆ รู้สึกว่าอยู่ในไทยอยู่ในเมืองไทย สี่สิบ ชั่วโมง ไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยแบบ สี่สิบ ชั่วโมง โอเค เราจะทำอะไรเราต้องทำ ทำให้มันคุ้มอะไรอย่างเงี้ย
อย่างรอบนี้ได้ไปเจอคุณพ่อคุณแม่มาแล้วบ้างยังคะ
คุณพ่อคุณแม่ยังค่ะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้จะไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ไป airport เลย
อืม
ค่ะใช่
แสดงว่าปีนี้ก็
คุ้มมากเลยค่ะ คุ้มจะไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะ แต่ว่าหนูดีใจนะรู้สึกว่าถ้าไม่เขาเรียกอะไรคะไม่ได้มาทำงานตรงนี้เราคงไม่มีโอกาสได้ใช้เวลาคุ้มขนาดนี้ค่ะรู้สึกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของหนูหนูสามารถหนูทำได้สิบกว่าอย่างทำได้แบบว่าคือปกติรู้สึกว่าถ้าบินไปสมมติว่าบิน flight นานๆเราอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องค่ะ เรา land ปุ๊บเราทำงานเลย
ไม่มี jet lag
ไม่มีเวลาให้ jet lag เลย ค่ะก็เราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เราทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ยเมื่อวานเพิ่งผ่านวันแม่มา วันนี้มี
ใช่ค่ะ
มีของขวัญอะไรชิ้นพิเศษให้คุณแม่ไหมเอ่ย
ก็เดี๋ยวจะไปฉลองกันย้อนหลังหนึ่งวันค่ะ ก็เดี๋ยวไปจองร้านอาหารไว้ไปทานกับพี่ชายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้พอดีคุณแม่เพิ่งมาหาที่เกาหลี ก็เลยเหมือน พาคุณแม่ไปดินเนอร์สองคนล่วงหน้าไปแล้วเมื่อสองวันที่แล้ว ประมาณนี้
มาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งค่ะ
กับภาพยนตร์ที่เป็นคาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกด้วยกับการแสดงครั้งแรกในเมืองไทย
ค่ะ คาดหวังยังไงเหรอคะก็ อันดับแรกคาดหวังกับตัวเองให้เล่นออกมาให้ได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เออก็หวังว่าเออแฟนๆจะชอบกัน ก็รู้สึกว่าอยากให้ด้วยความที่มันเป็นหนังครั้งแรกของมินนี่ด้วย แล้วก็เป็นคิดว่าเป็นผลงานเป็นหนังอีกเรื่องที่หลาย ๆ คนน่าจะแฟนๆหลายท่านน่าจะจับตามองแล้วก็รอกันก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดไม่อยากให้ผิดหวังอยากให้ทุกคนได้รับความน่ารัก แล้วก็ความสนุกความซึ้งของเรื่อง fifty First Date กับเรา
ค่ะเดี๋ยวขอ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้เลยครับ insert ครับ
Insert
มองกล้องได้เลย
นะคะ มินิก็มีนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอแนวนอนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
มินิกล้องนี้ด้วยนะ
ก็มีค่ะ
ขอแน่นอน โอเคจ้า
มินนี่ค่ะน้องยันนะอันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้ต่อนะคะอันนี้นะหนึ่งสองสาม
อันนี้ต่อ
มินนี่ขอตรงกลาง
นี่นะคะหนึ่งสองสาม
มินนี่มินนี่ตรงนี้ค่ะ แล้วไม่งานเสร็จเองเลย
น้องมินนี่สีม่วงนะจ๊ะโอโปสีม่วงตรงนี้นะจ๊ะ โอเคลูก
เรามองไง ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ